เป็นหยังคือเฮ็ดหน้าจั่งซั้น
ศูนย์แห้งบ่ต้องมาคุยเศร้าเลย
สูนเรื่องหยังดูนี่เว้ามาดู
ป๊อบฮู้หมดแล้วว่าบ้านนี่บ่มีผีดอกบ่เคยมีพร้อม
บ่มีจั่งใดเห็นตั้งสองสามเที่ยพู้นน่ะ
เที่ยแรกที่เห็นนั่นบักน้อยๆน่ะมันลักเข้าไปฉี่ในกระบะทรายป๊อบ
หาว่าหลายเถาะ
เห็นเที่ยสองนี่ป๊อบก็ยังงงอยู่ว่าผู้ใดเฮ็ดกระทงพัง
เฮ้ยมันหยังอะ
โอ้ย มาเห็นคักๆแม่นเที่ยที่สามนี่ละเต็มเต็มเลย ที่แรกป๊อบก็คิดว่าป๊อบตาฝาดแต่เบิ่งคักๆมันบ่แม่นป๊อบเชื่อสายตาเจ้าของว่าเห็นคักอีหลีจนมื้อวานนี่ป๊อบได้คุยกับแม่ถึงได้ฮู้ความจริงว่าอีพ่อนี่ตั๋ว มันบ่มีผีมันมีแต่แมวน้อย
เฮ้ย เอาจั่งใดซั้นน่ะคันรู้แล้วก็สิให้น้องอยู่นำบ่
บ่ได้
บ่ได้จั่งใดเบิ่งหน้าน้องดูนี่โอ้ยตัวน้อยน้อยหนึ่งเป็นตาหลิโตนกะด้ออยากเอามาไปให้เป็นหมู่ซั้นดอกสิให้ไปปล่อยวัดติ
นี่แหละบักนี่แหละ
บักหล้าสิใจดำปานนั้นติสิให้เอาไปปล่อยวัดอยู่บ่ฮะหรือไปปล่อยหน้าบ้านนี่ฮึเอาไปปล่อยเลย
ขอสามข้อ
สามข้อหยัง
สามข้อที่มันต้องเฮ็ดเฮ็ดให้ได้เฮ็ดได้จังสิได้อยู่เฮ็ดบ่ได้หนีเลย มานี่สกันมานี่สกันฮะ สิไปไส ฮะ สิไปไส มานี่อ้าวบอกกันยังบ่มาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยลุกบ่ขึ้น